นอกว่าสิบเจ็ดสิบแปดปียุดสูงแล้วน้องส่วนใหญ่แล้วถ้าว่าคือมอคิวบอกมาเผาโบฏิบัติโตอีนังบดูเร่สู้กับผาเย็นนะมันจะยุดสูงแต่ว่านี่นอกคนหนึ่งเนี่ยคอมเมนต์มาว่านองสักสามปีสูงขึ้นดีเลยอะไอ้ทามมาว่านอกเห็ุจังไงนอกบอกไอเนี่ยพวกกันไอจะไปแชร์โตแล้วบอกว่านอกกินนมประจำซองละท้าสามกองต่อวันั่นบอกว่าจะเป็นสูตรเดียวคือมองคิวบอกว่าแล้วคนที่ว่าสิบเจ็ดสิบแปดลองกินนมเบอร์ การกินนุ่มแล้วก็พอมักเพราะว่าอย่างบางคนแพ้นุ่มเพราะมีงานดีใจในนี้อเมริกาบอกว่าบางคนแพ้นุ่มแพ้ไม่ต้องมาเมื่อกินหรือกินโบได้กินแต่ว่ามันโมดูดซึมบ้านโบดูดซึมน้ำตาลเบสโต้มันเป็นมันเ็งไหยมันเป็นนุ่มหัวเลยกนะมันเป็นนุ่มหัวมือนุ่มคนนั่นแหละคนกินเมื่อกี้แบอาจจะโบดูดซึมงานวิจัยของอเมริกาบอกว่าดูดซึมที่ยงเด็กหน่อยนะอ่าไม่แน่เดี่ยวพักจะดูดซึมดีที่สุดเลยคพรกินพักนั่ง พักการหน้าประแสเท้าโบกุรีอ่ะมันเจนต้อสูงขึ้นเสริมออกกางกายการปะปวนเนี่ยบอกตัวกคิดเลยเนาะตัวนี้เพราะมันสำคัญ